ต้องไปที่กกหู หลอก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  เฮ้ยล้มไม้ <laughs> มีย่อด้วย เข้ามาดิ เข้ามาจะฟันข้ามหน้าต่างให้ เข้ามา เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะ วันนี้เราก็อยู่กันในทางฝั่งฆาตกรนะครับ หรือว่า Killer นะครับ แล้วก็อยู่กับตัวน้องรินนะครับ ก็วันนี้ทุกคนผมมี perk มานำเสนอนะครับ คือแบบ perk ที่แบบน่าจะลดประสิทธิภาพอ่าการ เจ็ดสิบสอง เซอร์ลง น่าจะไม่มากก็น้อยนะทุกคน อ่า perk เนี้ยนะ อ่า perk นี้ครับผม perk นี้เลยไม่อ่อนข้อนะครับ cooldown หลังจากการโจมตีพื้นฐานที่พลาดเนี่ยจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือ เร็วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เร็วนะครับ เราสามารถถ้าแบบเราฟันวืดใช่ไหม เราสามารถฟันต่อได้อีกครั้งหนึ่งแบบเร็วมากครับ มันจะลด cooldown ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมพูดอย่างนี้ทุกคนคงจะไม่เห็นภาพหรอก อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม ก่อนจะเข้าไปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แทนกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม ไปกันเลย เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ยดูชุดดิ ชุดนี้ลากพื้นมาเลยอย่างกับเจ้าสาวกำลังจะแต่งงานอะไรประมาณนี้ <laughs> น้องโอ้โหดูเสื้อแขนเสื้อนี่บังเกิน โอ้ผมอย่าไปซื้อนะครับ <laughs> ถ้าใครดูคลิปผมแล้วอย่าไปซื้อนะน้องลินเนี่ยชุดเนี่ย ชุดเจ้าเจ้าสาวครับ อย่าไปซื้อเด็ดขาดดูดิ มันบังทัศนวิสัยในการมองเราเยอะมากผมเจอละ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู perk แบบถ้าเราตีพลาด มีสองคนนะ มีสองคน มีสองคน ถ้าเราตีพลาดนะ มันจะ แบบ เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ตรงนี้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ไล่เมกโทมัสก่อน อุ้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือเราตีได้เร็วขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เร็วอยู่นะ เนี่ยปุ๊บ แล้วก็ตีอีกครั้ง เนี่ย เฮ้ย คือแบบเป็น perk ที่ดีมากนะครับ หลายคนน่าจะมองข้ามนะ คือแบบถ้าใคร เจ็ดสิบสอง เก่งๆเนี่ย นะครับ ผมบอกเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวผม ผมทำคอนเทนต์นี้เพื่อแบบ แบบฆ่าตัวเองหรือเปล่า ผมก็ เจ็ดสิบสอง เก่งคนหนึ่งนะ อันนี้ผม <laughs> ใช่ไหม ทุกคนที่ถ้าใครติดตามผมนะครับ จะรู้ว่าผม เจ็ดสิบสอง ก็พอใช้ได้นะครับ เจ็ดสิบสอง แบบไฟฉายใช่ไหม มันไม่ยอมลุกว่ะ ผมก็เจ็ดสิบสองเก่งคนนึงนะ แต่ถ้าใครโดนแบบนี้นะ ผมว่ามีร้อง บอกเลยว่ามีร้อง แล้วผมไม่มีกั้นหน้าต่างด้วย ร้องเลย ผมร้องเลย ผมไม่มีกั้นหน้าต่าง งานเนี่ย นี่ไงจะมาเจ็ดสิบสอง หลอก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  หลอกเว้ย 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 เอ้ย มันอ้อมหลังบ้าน เอ้ย วืด นี่เห็นป่ะทุกคน มันวืดนะเมื่อกี้ แต่ว่ามันลดคูลดาวน์ไป คือแบบเร็วมากนะครับ เคซีดนี่ว่า เคซีดเป็นน้อง เอฟ ซี ใช่ไหม สวัสดีด้วยนะครับ เคซีด ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็อย่าว่าพี่เลยนะ พี่มาทำคอนเทนต์ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตะกี้ระเบิดอยู่ตรงไหน เฮ้ย เหมือนอีกาจะบิน ไปแล้วด้วย ลุงบิน นี่ไง เข้าไปที่กกหู บุหรี่นะยังคาบเฉยนะ ไป ไล่ต่อ เขาช่วยกันเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนั้น ลุงบินน่าจะอยู่ใน นี่ไง ลุงบิน ชุดพี่สวยหรือเปล่า สนใจแต่งงานกับผมไหมลุงบิน ดูชุดผมนี่ ชุดเจ้าสาวอะครับ พร้อมแต่ง พร้อมแต่ง บอกเลยว่าพร้อมแต่ง บอกเลยว่าพร้อมแต่ง เจ๊ก จะเจ็ดสิบสอง มันบ่ได้เด้ มันบ่ได้เด้นี่ เขามีกัดปากด้วยนะ อือหือ โอ้โห ไม่โดน คือแบบมันรีเร็วแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ยโดนตันอีก ผมไม่ยอม ผมโดนกระทำชำเรา เรียบร้อย ผมจะโดนกระทำชำเราแบบนี้ไม่ได้ เลือดกบปากหมดแล้วมั้ง โดนไม้ทับไม่ได้ รอพี่แป๊บ เขาน่าจะไปช่วยคนนั้นนะ ผมไปเลย เฮ้ย ไม่มีว่ะ ปล่อยลุงบินทิ้งแล้วอย่างเงี้ย ปล่อยลุงทิ้งหรือเปล่า โอเค ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย <laughs> มีอารมณ์มาถอนเสาจะเอ๋เคซีด นี่ไงจะเจ็บไปสองกับพี่ไม่ได้นะเคซีด ทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้ไม่มีไม้แล้ว เหลือเสร็จไปสองเครื่อง โอเคตรงนี้มีเสา เดี๋ยวเรารีบกลับไปเอาลุงบินเลยเสาน่าจะเกิดแล้วมั้ง ตรงที่ลุงบินอยู่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ช่วยเพื่อนเสาเกิดแล้วครับแขวนได้ลุงบินนี่น่าจะตายแล้วนะเสียชีวิตละ ไอ้ไอ้เจคนี่มันมีกระโดดออกจากคุกเองนี่หว่า โอเคเคซีโดนช่วยไปละ ไป เฮ้ยแวบๆอะไรแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ยเอาไม่ได้ขึ้นข้างบนเหรอ ทางนี้ทางนี้ ผมก็นึกว่ามันมีรูไป ผมก็เข้ารูไปเฉยเลย เฟดตามเลยค่ะ อุ้ยเดินสวนกันเฉยเลย โอ้ย ไม่ให้ส่อง <laughs> สองสองครั้งเลยเคซีด ไม่ <laughs> เคซีดพี่ขอโทษ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะพี่คือพี่ทำคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวว่าพี่เลย เอ้ยไอ้เจ๊กมันนั่งปั่นชิวเลยเว้ย เฮ้ย มีคน มันมีคนวิ่งสวน เจ๊กน่าอยู่บ้านเล็กนะเดี๋ยวเราเอาคนเก็บคนนี้เสร็จเดี๋ยวเราตามเลย ไม่ไง เสาตรงนี้เลย น่าจะเฟสแรกหรือเปล่าคนเนี้ย ไม่เฟสสอง จ๊ะเอ๋ อะไรกันนะครับ อะไรกันนะครับเข้าไปที่กกหู หลอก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  เฮ้ยล้มไม้ <laughs> มีย่อด้วย เข้ามาดิ เข้ามาจะฟันข้ามหน้าต่างให้ เข้ามา อืมนี่มันรู้มันรู้ไอ้เด็กนี่มันรู้ นี่ไงรู้รู้มากกับเราอะรู้มาก <laughs> รู้มากกับเราอะ อย่าเป็นคนรู้มากเข้าใจไหม พี่ไม่ชอบเลย ไป สวย อย่าเป็นคนรู้มากเข้าใจไหม เป็นยังไงครับทุกคนคลิปนี้คือ perk เนี่ยคือผมไม่ค่อยเห็นใครใช้นะเท่าที่ผมเล่นเซอร์มานะครับ คือไม่ค่อยเห็นใครใช้จริงๆนะแต่ก็อาจจะมีบางส่วนแหละอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับที่ใช้กัน ถ้าใครใช้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนจะได้รู้นะ มันเป็น perk ที่ดีเลยนะครับกันแบบกันแบบคนเจ็ดสิบสองเก่งๆนะครับสงสัยผมน่าจะทำคลิปแบบฆ่าตัวเองอะผมก็เจ็ดสิบสองเก่งอยู่นะ <laughs> สรุปผมทำคลิปฆ่าตัวเองแล้วทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย